โอกาสของคุณเศรษฐามีอะไรบ้างครับไปดูหน่อยครับ
ครับ ครับคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนักธุรกิจแถวหน้าประสบความสำเร็จนะฮะอันนี้มีหลักฐานยืนยันชัดเจน
ครับ อ่า
ภาพลักษณ์วิธีคิดเป็นคนรุ่นใหม่แม้จะอายุหกสิบเอ็ด
ครับ
ปีแล้วก็ตามนะครับมีแรงสนับสนุนนะฮะจากอดีตนายกรัฐมนตรีหญิง
อืม อืม
นะฮะเรียกว่าเป็นผู้มีบารมีนอกพรรคก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นลำดับแรกหากคุณพิธาไม่ผ่าน
อืม
สามร้อยสิบสอง เสียงนะครับแล้วก็ไม่สุดโต่งสวบางส่วนจะหันมาลงคะแนนให้ครับ
อ่าอันนี้จริงนะครับจริงนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของคุณเศรษฐาก็มีนะครับ
จริงครับ ครับเช่นการไม่ยืดหยุ่นทางการเมืองมากพอนะครับเพราะว่าแกเป็นคนพูดค่อนข้างจะมัดตัวเองนะบอกว่าประกาศจะไม่เปลี่ยนขั้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่รับคำสั่งทั้งหมด
ครับอืม ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า
จากผู้มีบารมีนอกพรรคนะฮะ
อ่าครับ
แล้วก็ไม่บริหารสสทั้งในและนอกพรรค
อืม ครับตอนนี้สสบ่นเยอะนะ
แล้วก็ ใช่ฮะแล้วก็ไม่ค่อยเท่าทันเกมการเมืองครับ
ครับ ครับขณะที่ ถ้าเป็นของคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโอกาสของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคืออะไรจุดเด่นคุณอุ๊งอิ๊งเลยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้ก็จะมาที่คุณอุ๊งอิ๊ง
คุณอุ๊งอิ๊งครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มีบารมีตั้งแต่การเกิดเพราะนามสกุลชินวัตร
ครับเป็นสายเลือดชินวัตรนะครับ
อ่านะครับ
ครับแล้วก็เป็นลูกที่เรียกว่าถอดแบบพ่อมาเลยนะครับมีบารมีจากการทำงานนะฮะคนในพรรคเรียกนายน้อยนะครับเป็นคนรุ่นใหม่
ครับอ่า อ่า อ่า
inner มาเต็มนะฮะ
ครับ มาเต็มเลย
แล้วก็ทุกกลุ่มในพรรคสนับสนุน
อ่ามีแบ็คดีด้วยนะครับ
มีแบ็คดีอย่างที่พี่ช้างเคยเล่าว่า
ครับ
สสที่ลงสมัครสสนี่มีแต่ขอถ่ายรูปคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
ถูกต้องแต่จุดอ่อนก็มีนะ
ครับมองว่าก้าวไม่พ้นคุณทักษิณนะฮะเป็นการเมืองแบบครอบครัวถูกครอบงำจากพ่อแล้วก็อายุน้อยนะฮะ
อ่า อืม ครับ
สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับไม่มีบารมีมากพอแล้วก็นี่สำคัญนะคุณแม่ยังไม่อยากให้ขึ้นเป็นนายกขณะนี้
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าก้าวไกลอาจจะโจมตีว่าถูกชินวัตรปล้น
แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยชนะนะพี่ก๊อฟ
ครับ
มันเกิดสูตรมหัศจรรย์
ครับ
ผมก็จะไปดูนะวิเคราะห์ดูเป็นสูตรมหัศจรรย์คือว่าจะเป็นสูตรสามหนึ่งสองเหมือนกัน
ครับ ครับ
สามหนึ่งสองแรกนี่คือเพื่อไทยนะเกาะกลุ่มกับแปดแปดพรรคร่วมเดิม
ครับ
คือสามร้อยสิบสองเดิมนะ
ใช่ครับอันนี้ทุกคนคงจำได้แล้วนะฮะมีพรรคไหนบ้างครับ
ครับ อ่าแต่สูตรสองเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสามร้อยสิบสองที่ที่เป็นสูตรใหม่ไม่มีก้าวไกลกับ
โอ้ ตัวเลขมาลงพอดีเลยฮะ
ตัวเลขพอดีเลยนะ
ครับ
ไม่มีก้าวไกลและไม่มีไทยสร้างไทย
อืม
นะแต่จะเอาข้ามขั้วมานะครับจะเป็นพรรคสองลุงนะแต่สองลุงนั้นต้องรัฐประหารลุงก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับซึ่งซึ่งพรรคแรกเนี่ยคือรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาออกไปแล้ววางมือไปแล้ว
นะ ออกไปแล้ววางมือประกาศวางมือแล้ว
อ่าเหลือแต่อีกลุงเดียวตอนนี้เหลืออีกลุงเดียวครับ
เหลืออีกลุงเดียวและหัวหน้าพรรคก็รู้สึกเห็นบอกว่ามีข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลเหมือนจะหาทางลงแล้ว
ใช่ครับ อ่า
เหลืออีกลุงเดียวที่
ครับ
ก็จะมีการจะทำการอะไรกันมามานะภูมิใจไทยก็อาจจะมีสิทธินะเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้มันตัวเลขโดยสมการถ้าก้าวไกลออกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
จำเป็นที่เอาภูมิใจไทย
ครับเพราะสสเยอะนะครับ
ที่ตัดประชาธิปัตย์ไปเนี่ยนะยี่สิบห้าเสียงประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคุยกับใคร
ครับ อืม
ยังวุ่นวายไม่จบเลย
ใช่ครับ
จะไปจบกันที่ยี่สิบสามจบหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ครับ
นะเพราะยังทะเลาะกันและมีสองกลุ่ม
อ่าแล้วปล่อยข่าวซัดกันนัวเลยนะฮะนัวเลย
ชัดเจน นะ แล้วบริหารมันไม่เป็นเอกภาพนะ
ครับ ครับ
ที่สำคัญถ้าเติมประชาธิปัตย์มันเป็นสามร้อยสามสิบเจ็ดเก้าอี้แบ่งกันไม่ค่อยลงตัว
ใช่ครับ
สามร้อยสิบสองเนี่ยดีแล้ว
กำลังสวยจริงๆแล้วกำลังสวยครับ
กำลังสวยนะครับอ่า ทีนี้ไต่ค้าท่ามกลางที่โอกาสเพื่อไทยมันมีเอกสารหลุดว่าคุณทักษิณจะกลับบ้าน
ครับ ครับอ่ามีการไปเตรียมการกันชัดเจนนะครับมีการประชุมของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็มีการเหมือนกับวางแผนรปภ
อ่า
นะครับประชุมกันวันที่สิบสองนะครับแล้วหนังสือก็หลุดวันนั้นเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บุคคลสำคัญดังกล่าวคือในในเอกสารไม่ได้บอกชื่อแต่ชัดเจนว่า
แบบบอกว่ามีบุคคลสำคัญ
ใช่ครับมีบุคคลสำคัญที่คล้ายๆเป็นผู้ต้องหาคดีการเมือง
จะกลับมา อ่า
นะครับเป็นจำเลยคดีของศาล
ซึ่งคนคิดอย่างอื่นไม่ได้แหละ
คิดอื่นไม่ได้ครับ
นะต่อให้มีการปฏิเสธอะไรก็ตามเนี่ยคิดอย่างอื่นไม่ได้บอกว่าเป็นบุคคลสำคัญที่โดนคดีการเมือง
อ่า ครับ ครับ
นะฮะแน่นอนคนก็คิดว่าคุณทักษิณชินวัตรเพราะคุณทักษิณเนี่ยพูดตลอดว่าจะกลับพาภายในวันเกิด
ครับ ใช่ครับ
ตัวเองนะครับแต่ข่าวว่าตอนนี้เลื่อนแล้วหลัง
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
คนที่บอกว่าต้องเลื่อนเนี่ยนะครับก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบอกว่าไงครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ได้คุยกับคุณพ่อนะครับเรื่องเดินทางกลับนะครับเพราะแม้จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ก็มันก็ถูกมองแหละว่าเป็นการเมือง
อ่า อืม ครับ อ่า ครับ
ก็ยืนยันจะเดินทางกลับแน่นอนแต่ไม่ใช่เดือนกรกฎาคมแหละครับ
อืม นะไม่ได้เดือนกรกฎาคมแล้ว
อ่าแล้วก็เลื่อนออกไปต้องดูก่อนดูการโหวตด้วย
ต้องดูสถานการณ์หนึ่งต้องดูการเมืองนิ่งโหวตนายกไม่มีบ๊อบไม่มีอะไร
ครับ ครับ
จัดตั้งรัฐบาลได้ผมก็ว่าโน่นน่ะหลังกลางเดือนสิงหาคุณทักษิณก็คิดใหม่
อ่า ครับ
นะครับไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ครับ
นะครับและต้องการโหวตก่อนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของโอกาสของอ่าเรียกว่าคุณ อุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาว่าจะมาไหมโอกาสของเพื่อไทยโอกาสของพรรคเพื่อไทยที่จะก้าวสู่อำนาจสูงสุดคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับคุณเศรษฐาครับ ครับ
มาจากหลายๆเหตุผลอันแรกคือเพื่อไทยมีทุนเดิม
ครับ
สามร้อยสิบสองเสียงเป็นทุนนะครับ
ครับก็คือแปดพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับ
อ่า และมีแนวร่วมจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อืม
หนึ่งร้อยสิบแปดคือพรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
ใช่ครับ
ที่กำลังจะเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
อาจจะสวิตช์มาเป็นรัฐบาลและก็หนุนพรรคเพื่อไทยเพราะมีความหวังว่าเพื่อไทยอาจจะเอาเข้าร่วมรัฐบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับ
จริงๆเราก็เล่ามามาโดยตลอดพี่ช้างก็เคยมาเปิดข้อมูลในรายการนี้นะครับว่าจริงๆก็มีดีลก่อนเลือกตั้งไว้หมดแล้ว
ครับ อืม อืม มีเดียวมี มีนะครับแล้วก็มีสวสนับสนุนมากกว่ามากกว่าสิบสามไหม
นะครับ ใช่ครับ มากกว่ามากกว่าแน่นอนครับ
มากกว่านะครับนะ อ่าส่วนตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเอานายกก่อน
ครับ ครับคือเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการเลือกของเมืองไทยเนี่ยที่เลือกเลือกกันอยู่เนี่ยเลือกนายกคนเดียวนะฮะ
นายกก่อนนะ ครับ นายก
มันยังไม่ต้องมานั่งแถลงพรรคร่วมนะฮะ
ยังยัง
ยังนะฮะ
นาง
อ่าฉะนั้นอย่าไปหลงเกมครับ
เราได้นายกแล้วนายกจะไปฟอร์มคณะรัฐมนตรี
ฮะ ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะเขาจะเลือกอะว่าเอาพรรคไหนเข้าร่วม
อืม ใช่ครับ
อ่าก็ต้องบอกว่าสามร้อยสิบสองเนี่ยนะครับพอสามร้อยสิบสองคือแปดพรรคปัจจุบันเนี่ยนะที่บอกว่าหนุนคุณพิธาเนี่ย
อืมครับ ครับ
ก็โอกาสที่จะบอกว่าเฮ้ยพอคุณพิธาไม่ได้แล้วไม่หนุนพรรคเพื่อไทยมีไหม
มันมีมันทำไม่ได้ครับ
ไม่มี มันทำไม่ได้มารยาทนะฮะ
ใช่ฮะ
ต้องหนุนก่อน
ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะไปเป็นฝ่ายสลัดตัวเองเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าเพื่อไทยไปดึงพรรคสองลุงค่อยว่ากัน
ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็มีการพูดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโหวตให้คนของก้าวไกลมาแล้วสองครั้งนะฮะก็คือก่อนตอนคุณธนาธรเพื่อไทยก็โหวตให้นะ
ครับ อ่า ถูกโหวต
แล้วก็ครั้งนี้คุณพิธาเพื่อไทยก็โหวตให้
แล้วพรรคก้าวไกลจะเบี้ยวไม่โหวตให้เพื่อไทยได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะในมารยาทนะ
ครับ
ก็ต้องและผมคิดว่านอกจากไอ้เป็นเรื่องสัญญาแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่โหวตให้เพื่อไทยนะ
ครับ
ก็จะเปิดโอกาสให้คนนอกหรือลุง
อ่า เข้ามาเลย
ก้าวไกลโดนอีกนะ
ใช่ครับคือคือตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดเหมือนสร้างภาพลุงให้น่ากลัวแล้วนะฮะว่ากำลังจะรวบรวมเสียงที่จะเข้ามาอันนี้เป็นเกมอีกอย่างนึงเหมือนกัน
โดนอีกนะ ครับ อ่า ถูกใช่ใช่ เกมนั่นเกมเพื่อไทยเลยนะนะครับก็
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า มาดูนะครับโอกาสเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยทำยังไงคุณชลน่านศรีแก้วพูดเมื่อวันที่สิบสี่หลังการโหวตที่คุณพิธาพ่ายแพ้ไปแล้วพูดว่าไงครับ
ครับ ครับบอกว่าแปดพรรคนะฮะโดยเฉพาะก้าวไกลเนี่ยกับเพื่อไทยเนี่ยต้องกลับไปหารือกันว่าหลังจากนี้จะใช้กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากรัฐสภามากขึ้นให้ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ
อืม ครับ ครับ
เพื่อไทยเนี่ยได้คุยกันบ้างแล้วยังรอนัดหมายพรรคก้าวไกลมาพูดคุยกันอยู่
อ่า กลับไปฟังเสียงคุณชลน่านศรีแก้วครับ
ครับ ครับ
คือทุกเหตุการณ์ ทุกข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการประชุมเมื่อวานเนี่ยนะครับมันก็เป็น เหตุนำเข้าแห่งการพูดคุยเพราะเราเองเนี่ย มุ่งหวังสุดคือสามเจ็ดหกรัฐบาลของประชาชนที่เกิดจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย อะไรที่เป็นต้นเหตุไม่ให้ถึงเนี่ยเราก็ต้องนำมาวิเคราะห์นำมาแยกแยะดู แล้วเราจะแก้เหตุตรงนั้นได้อย่างไรความเป็นไปได้นะครับถ้าเราคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเราสูญเสียไปเนี่ยมันคงเป็นประเด็นที่ เพื่อไทยกับก้าวไกลก้าวไกลกับเพื่อไทยและแปดพรรคร่วมคงต้องมาปรึกษาหารือกัน ว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น
นะก็นั่นคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ ครับ